จะ
แบบไง
หรือมาศรีนครินทร์
ติด
มันก็ติด
ทำ ทำศรีนครินทร์ให้เสร็จก่อนไหม
มัน
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ควรจะทำหัวหมากที่เจาะทะลุไปถึงหลังเสรีอ่ะให้เสร็จให้เสร็จก่อน
ศรีนครินทร์เป็นสิบปียังไม่เสร็จเลยค่ะ
แล้วทีนี้ถ้ามาก็ทุกคนพอติดปุ๊บก็จะเลี้ยวหาซอยเราเพราะซอยเราใหญ่ถูกไหม
อ่า
และหน้าบ้านผมก็จะกลายเป็นการติดการจราจรติดขัดแบบสมบูรณ์แบบในซอยร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งวัน
โอ
โอ้ full day full time
้ ค่ะ
ยัน midnight เลย
ไม่ได้แก้นะไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุ
เนี่ย
ไม่ไม่ได้แก้ที่ถูกจุด
จริงใช่ไม่ได้แก้ที่ถูกจุดเลย
คือคือคือเขาอ้างว่าเขาจะทำให้รถระบายผมถามก่อนว่ามันไม่ใช่แล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกเรื่องหนึ่งที่ผมบอกว่าไม่ใช่ดูนะฮะตรงนี้เนี่ยถ้าไปทะลุมันจะทะลุกับซอยที่ออกลงหลังโรงพยาบาลรามแล้วมันจะทะลุกับซอยสิบสามเหรียญเนี่ยนึกออกไหมตรงยูเทิร์นพอดีแล้วมันจะไปออก
อืม ค่ะ
พระรามเก้าได้อันนี้
ไหน
อืม
ถึงจะถูกเรื่องถูกไหมฮะ เนี่ยตรงเนี้ยมันจะทะลุซอยข้ามไปเลยไปออกพระรามเก้าได้เลย
อืม แต่ไม่ตรง
ค่ะ
ตรงสิบสามเหรียญ ที่เป็นซอยสิบสามเหรียญตรงนี้เนี่ยมันจะต้องตรงมาอย่างนี้เลยถูกไหมเพราะมันตรงเป๊ะเลยถูกไหมฮะ
อืม อืม
นี่ดูนะและหนูดูแบบนี้นะ แบบตัวนี้ถนนโค้งเห็นไหมครับเห็นถนน
อืม
ลองดูก่อน
เห็นถนนไหมครับถนนมันโค้ง
อืม
มันหลบบ้านหลังหนึ่งซึ่ง
ค่ะ
มันมันมันโค้งไปนู่นเลยดิมันโค้งไป
อยู่ตรงนี้หลังเบ้อเริ่ม เห็นไหมฮะตรงนี้ตรงนี้นะฮะตรงนี้คือปลายซอยเราตรงนี้แล้วมันเลี้ยว
ค่ะ
บ้านหลบได้ร้อยหลังหลบไม่ได้
มันมาเลี้ยวออกตรงนี้ครับ พอมันมาเลี้ยวออกตรงนี้นะ
คือมัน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 ไม่ชัดเจน
มันเท่ามาออก
เราไม่รู้
คอสะพานแล้วมันทำให้มาออกกึ่งกลางระหว่างยูเทิร์นถูกไหม
มันไม่รู้
ค่ะ
มันก็ยิ่งทำให้รถมากระแสรถมาจุกอยู่ตรงนี้
ที่อาจารย์
แล้วคนจะชิดขวาเนี่ยมันก็ต้องเลี้ยวมาเพื่อยูเทิร์น
พูดถึงเรื่อง ในซอย
ยิ่งทำให้รถตรงนี้ติดใหญ่หรือเกิดอุบัติเหตุได้ในอนาคต แล้วตรงนี้เนี่ยเมื่อคุณ
อืม
ปัญหาในซอย
อ้างกับผมตลอดเลยนะว่าคุณเพื่อระบายรถก็ควรจะเป็นตรงเส้นเนี่ย
เดี๋ยวค่อยเป็นข้อ
ทำไมแบบการออกแบบของคุณ
นี่คือซอยของเราคือ
คุณกลับโค้ง
อืม
คุย
มาทางนี้
สี่ทุ่มฝนตกอ่ะ
ค่ะ
เพื่ออะไร
เออ
ที่เขา
เนี่ยที่ผมบอกว่าเฮ้ยคุณออกแบบคุณก็ไม่ ไม่ศึกษาแล้ว
เออ
ทุกอย่างมันมันมันไม่สอดคล้องกับที่คำพูดที่คุณอ้างว่าอะไรนะเขาอ้างตลอดเลยถูกไหม
ใช่ระบายรถการจราจรติดขัด
ว่าเพื่อระบายรถ แล้วมันระบายไหมล่ะตรงนี้มันไม่ตรงกับยูเทิร์นถูกไหมถ้าตรงตรงนี้ปุ๊บคุณก็ต่อถนนข้ามไปได้หรือถ้าคุณคิดอีกคุณก็สร้างสะพานลอยข้ามเลย
ค่ะ อืม อืม
แก้ปัญหาไม่ได้
อ
ไม่ไม่อาจารย์คิด
ืม
ถูกไหม
ว่าอย่างอาจารย์คิดว่าความเป็นอยู่นะอาจารย์ อาจารย์อยู่ที่นี่มากี่ปี
เปลี่ยน
ฮะ
ผมอยู่มานี่ยี่สิบปี
อยู่มายี่สิบปีแล้วคิดว่าอาจารย์เห็นด้วยไหมครับเห็นด้วย
ยี่สิบปี อืม
ไม่เห็น
ไหม
ผมผมขออยู่ของผมอย่างนี้
อืม
จนแก่ตายที่นี่
ค่ะ
เดี๋ยว
ผมขออยู่อย่างนี้
อืมจริง
ๆค่ะ
เฮ้
ค่ะ
ฝนตกน้ำท่วมกลางซอยผมก็ไม่ว่า
อ่า
อืม
แต่
น้ำ
จริง
ขออยู่ของผมอย่างนี้
ท่วม
น้ำท่วมค่ะซอยนี้น้ำท่วมแต่เราก็ยังชอบชอบที่
แล้วแล้วมันมีผลอะไรกระทบกับอาจารย์หรือเปล่าฮะ
มีดิ
จะอยู่อย่างนี้
ฮะ
มีดิ
ฮะ
ค่ะ เพราะมันท่วมไม่นาน
นี่คนรุ่นเก่าข่าวชอบเพลง
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วมันก็ลง
อยู่ริมฝั่งธนไง
พี่อาจผมอยากทราบเหตุผลของอาจารย์
อ๋อ
ค่ะ
พี่เขาคนรุ่นเดิมชอบเพลงอยู่ริมฝั่ง
อาจารย์ในฐานะในฐานะที่อาจารย์อยู่มายี่สิบปี
มันมาปั๊บเนี่ยเราเวลาเราจะกลับบ้านเนี่ยเราจะกลับทางไหนลองนึกดู
อ่า อ่า
ต้องไปวนรถที่ไหนมา
ค่ะ
จริง
แล้วยังไง
นะ
อืม
หมายถึงว่าถ้าเกิดว่ามีไอ้ถนน
ถ้ามีถนนเนี่ยเราจะไปวนรถที่ไหนกลับเข้าบ้านเนี่ย
สะพานมันมาเนี่ยรถบนสะพานไม่มีทางมันวิ่ง
เร็วมาก
แล้วก็มาลงตรงนี้
ลงเร็วอยู่แล้ว
ลงตรงปากซอยเนี่ย
แล้วถามว่ารถจะเลี้ยวเข้าคอนโด
แล้วเราจะเข้าคอนโด
จะข้ามถนนรถออกจากบ้านจะขึ้นฝั่งนี้
ยังไง
นึกถึงเชิงสะพานลอยไหมฮะมันจะต้องมีรถกระแสรถเร็วลงมาอีกร้อยกว่าเมตร
อืม
ตรงนั้นเนี่ยมันร้อยกว่าเมตรมันเลยมันถึงตรงนี้เลย
มันไม่มีเกาะกลาง
ร้อยแล้วนะ
ถนนอะไรเงี้ย
ผมถามว่าน้องกล้าจอดรถเพื่อรอเลี้ยวไหม
มันก็เสี่ยงนะคะ
ร้อยเมตรนะ
กำลังลงคอสะพานแล้วเลี้ยวเข้า
ดิ่งลงมาด้วยนะโอ้ยโมเมนตัมช่วยเลย
ถ้าชนก็เละเลย
ไม่พอ
เบรกไม่พอ
เบรกไม่พอ
แล้วเรา
อาจารย์ไม่เห็นด้วย
ไม่เห็นด้วยไม่เอา
ยิ่งยิ่งฝั่งนู้นนะครับร้อยร้อยสามสิบนี่ยังไปใหญ่เลยเพราะว่าจริงๆแล้วปัญหาการจราจรเนี่ยถ้าเรามองในกทมเนี่ยถึงคุณจะสร้างถนนเท่าไหร่มันพอกับรถไหมครับ
ไม่พอ
ไม่พอไม่พอหรอกวันนี้มาแก้ที่ว่าเอาความเดือดร้อนของประชาชนออกไปแต่ให้คนใช้รถเพิ่มขึ้นยิ่งถนนดีคนก็ใช้รถอีก
ใช่
ยิ่งมีถนนก็ยิ่งรถเยอะ
แต่ไม่พอรถให้คันละแสน
ยิ่งมาหนัก
ผมว่ามันมันเป็นการแก้ปัญหาบนความเดือดร้อนของประชาชนและแล้วฝั่งร้อยสามสิบ
รถคันแรกจบไปแล้วอีกหน่อยก็มีรถเมียน้อยคันแรก
อุ้ย
แล้วแล้วเรื่องอากาศอาจารย์คิดว่ามันเป็นไง
มลพิษร้อยเปอร์เซ็นต์
พวกคาร์บอนเนี่ย
คาร์บอนคาร์บอน
ชุมชนใต้ทราย
มิจฉาชีพก็จะตามมาเพราะเป็นกลายเป็นว่าบ้าน
ตรงนี้เราเป็นซอยปิดเราไม่มีขโมยนะฮะตรงนี้เราไม่มีขโมย
คือถ้าซอยทะลุคนหนีมันก็หนีง่าย
พูดถึงว่าการการที่เขาว่าเขาจะถ่ายรถติดเลยนะคุณน้อยคุณน้อยเมื่อวานที่คุณน้อยมาเล่าให้พี่ฟังอ่ะที่เขาบอกว่าเส้นออกไปเส้นหัวหมาก
อันนี้อันนี้อันนี้
หัวหมากจากแปดเลนแล้วเหลือสองเลน
ไม่ไม่อันนี้อันนี้อันนี้อาจารย์อาจารย์รู้ข้อมูลเพราะอาจารย์เป็นอยู่ในรามมาก่อน
สามารถเอาที่ดินรามมา
อาจารย์ลองเล่าให้ฟังไหม
รามอ่ะเป็นสถานที่ราชการเขาต้องเห็นใจประชาชนที่
ทำไมไม่
เดี๋ยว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 อาจารย์อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ไหม
เดี๋ยวพี่นิดพี่นิด
สมัยพอพอพอสอ
สมัยคุณสมัครสุนทรเวชเขาไปขอเขาบอกว่าผมไม่อยากเวนคืนที่ชาวบ้านทางซ้ายมือ
ครับผม
เพราะชาวบ้านเขาตั้งโต๊ะเล็กๆค้าขายกันพอมีพอกินเพราะนั้นขอที่รามเถอะ
ค่ะ
รามขอที่รามแล้วกทมจะให้รามสี่ร้อยล้าน
สมัยตั้งแต่
กทมกกทอีกสี่ร้อยล้าน
ผู้ว่าสมัคร
ผู้ว่าสมัครเป็นเป็นผู้ว่าก็ประมาณเป็นสิบปีหลักสิบปีได้เหมือนกันนะคะ
ทำไปทำมาพอถึงเวลาจะเอาจริงๆรามบอกกูไม่ให้ ผมก็ไปถามคนสนิทอาจารย์รังสรรค์ว่าทำไมไม่ให้วะ มันก็บอกว่ามันเอาที่เยอะเกินไป แต่ผมมองเมื่อกี้ผมคุยกันนะ
เดี๋ยวอาจารย์อาจารย์รังสรรค์นี่คือเป็นอธิการบดี
ตอนตอนนั้นรังสรรค์เป็นอธิการ
สมัย
แล้ว
คุณสมัคร
กี่ร้อยล้านไม่เอา
ก็สี่ร้อยล้านนะอาจารย์
ไม่รู้เขาเข้าใจผิดไรเปล่าไม่รู้นะ
แล้วจะมาเวรคืนเรานี่จะให้สักร้อยไหมเนี่ย
ไม่ไม่แล้วแล้วต่อมา
ไม่ได้
ไม่ได้
ต่อมา
ก็ไม่คุ้มนะเนี่ยความเดือดร้อนมันต่างกันนะตรงนั้นคือสถานศึกษาคุณแค่ขยับพื้นที่ว่างเท่านั้นเอง
พี่นิดแล้วเรื่องมันไม่ใช่แค่นั้นเดี๋ยวต้องฟังอาจารย์ต่อ
ต่อมาเนี่ยก็รู้สึกว่าเขาจะยอมแล้วนะตอนนี้แต่ว่ากทมคงไม่มีเงินงบประมาณไปทำเลย
ยังสี่ร้อยล้านเท่าเดิมไหมคะ
ก็คงจะสี่ร้อยล้านดังเดิม
อาจจะ
โอ้อาจจะมากขึ้นเพราะเขาสร้างตึกแล้วตรงนั้นน่ะ
ไม่สร้างฮะที่เขาเว้นไว้เรียบร้อยแล้ว
เว้นไว้แล้ว
คือมันก็ไม่ได้ไปทบกับอาคารเรียน
ไม่ไม่ไม่เขาเขาเว้นเขาเขาเว้นไม่ให้แล้วผมดูเนี่ยเขาเขาเว้นเรียบร้อยแล้ว รามเนี่ยให้แล้วแล้วก็เว้นที่เรียบร้อยแล้วหมดแล้ว
คือคือเหมือนทุกคนที่แถวนี้เขาก็
ตรงนั้นพอรอว่างบประมาณมาเมื่อไหร่แล้วก็ขยายถนน
ถ้าจะแก้ปัญหารถติดต้องไปแก้
ไม่มีแล้วตรงนั้นไม่มีปัญหาแล้วผมเชื่อว่าเรียบร้อยแล้ว
กรุงเทพกรีฑามานี่มันจะเป็นทางหกเลนหกใช่ไหม
หกเลน
หน้าเอแบค
หกเลน
หน้าเอแบค
หน้าเอแบค
หน้าเอแบคก็หมดแล้ว
เชื่อมหลังสนามกีฬาด้วย
ใช่ครับถนนนั้นเขาเรียกว่าถนนหัวหมาก
จากนี่นะจากจากจาก
ตรงนั้นแคบจริงๆ
จากเซ็นทรัล
แคบจริงสองเลนสองเลน
หกเลนออกมาใช่ไหมแล้วก็ไปลงลอดอุโมงค์ไป
ไปออก
พัฒนาการ
พัฒนาการ
สามารถไปออกพัฒนาการแล้วก็ไปออกพระรามเก้าได้
ใช่
คืออาจารย์ถ้าเป็นอย่างนี้นะถ้าการที่จะช่วยไม่ไม่ไม่คือจะระบายรถจากลาดพร้าวนะคือจุดประสงค์ของกทมเนี่ยที่เขาจะตัดสะพานเนี่ยเขาคิดว่าจะระบายรถจากฝั่งลาดพร้าวทีนี้มันมีวิธีอื่นไหม
มี
อ่าไหนอาจารย์ลองยกตัวอย่างสิ
อันที่หนึ่ง
ครับผม
ทะเบียนรถภาษีทะเบียนรถเนี่ยคันละแปดร้อยพันสองสองพันบาทเนี่ย
ค่าภาษี
ขึ้นเป็นคันละสองหมื่นบาทได้ไหม
โอ้
อาจารย์
เดือดร้อนใช่ไหม
ไม่ไม่
ร้อน
ร้อนกันไป
เอาไม่
เอาวิธีการ
ไม่วิธีอื่นมีไหมวิธีอื่น
ฟังอ่ะอย่างนี้นะ
เอาวิธีอื่นวิธี
เอาแน่ผมจะบอกว่าคุณจะได้ตัวเงินมาก้อนมโหฬารก้อนมโหฬารมีทำอะไรได้ปีนึงสักหมื่นล้านเนี่ยเจาะอุโมงค์ให้ไอ้รถไฟใต้ดินวิ่งที่ขนคนเข้ากรุงเทพขนคนออกมา
ก็จะมาแล้วไงคะเราก็ดีใจว่า
ก็จริงๆแล้ว
รถไฟฟ้าจะผ่านบ้านเราตรงนี้เราจะเจริญแล้ว
เราจะได้เลิกเราจะได้เลิกใช้รถ
ชายขอบมาตั้งนานแล้วใช่อยากจะใช้ชีวิตเป็นคนเมืองสักทีหนึ่ง
อาจารย์บอกว่าข้างหลังรามกับการกีฬาเขายกยอมยกที่ให้กทม
ผมเชื่อว่ายอมแล้วนะ
ตอนนี้รองบประมาณที่จะขยายทีนี้ถ้ามันเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยคิดว่าข้างหลังเส้นเส้นจากกรุงเทพกรีฑามาออกอุโมงค์หรือจะไปพัฒนาการพระรามเก้ามันก็จะไม่ติดใช่ไหมครับแก้ปัญหาได้ทีนี้ถ้าหากว่าจะระบายรถจากลาดพร้าวมาสู่ถนนหัวหมากนี้เราจะอาศัยจากเส้นนี้ได้ไหมเส้นมหาดไทย
มหาดไทย
ซอยมหาดไทยก็ตัวติดเหมือนกันนะคะ
ผมผมมองแล้วอันนี้ไม่ทราบนะคืออันนี้เราก็ถ้าหากว่าไม่กระทบกับซอยนี้คือจากมหาดไทยเนี่ยมันจะสามารถวิ่งตรงเข้าอาศัยกกทได้เลยเพราะตรงกกทเนี่ยมันมีถนนอยู่แล้วสี่เลนที่ว่าจากข้างด้านหน้าวิ่งตรงไปออกทะลุถนนถนนหัวหมากอันนี้มันจะเป็นไปได้ไหมอาจารย์ที่เรียกว่า
ก็คือตรงตัดกลางสนามราชมังไปที่เขา
ไม่ไม่ได้ตัด
มันมีถนนข้างมีถนนข้างอยู่แต่ว่าตอนนี้เขาปิดไว้
คือตอนนี้นะ
ปิดไว้ไม่ให้ใช้
เดี๋ยวทีนี้เวลาเนี้ยมันเป็นสามแยกจากมหาไทย มันเป็นสามแยกไฟแดงใช่ไหมครับแล้วพอข้ามจากมหาไทยมาเนี่ยมันก็จะเป็นประตูของการกีฬา ซึ่งซึ่งปิดไว้ตลอด ประตูใหญ่
ประตูนี้เขาจะไม่เปิดให้เข้า
อันนี้มันมันจะ
ให้เข้าประตูกลางใหญ่ๆนะ
ที่เรียกว่าจะช่วยแก้ระบายรถจากลาดพร้าวเนี่ย ไปหัวหมาก เป็นไปได้ไหมโดยที่เรียกว่าไม่ไม่ต้องมาเดือดร้อนกับชาวบ้าน
ไปขอความร่วมมือกกท
แล้วก็ไม่เปลืองงบประมาณด้วย
แค่เปิดประตู
แล้วอย่างหนึ่งรามคำแหงกับการกีฬาก็ยกพื้นที่ให้เพื่อที่จะขยายถนนอยู่แล้ว แล้วก็สามารถที่จะระบายรถไปถนนพระรามเก้าไปถนนพัฒนาการได้ อันนี้อันนี้เป็นเพียงเพียงว่าพวกเราคิดกันนะ
และจากลาดพร้าวก็ไม่ไม่ต้องไปยูเทิร์นด้วยนะเพราะมันเลี้ยวขวาได้เลย ใช่ไหมแต่ถ้ามาร้อยสามสิบต้องไปยูเทิร์นอีกนะ
อาจารย์อาจารย์คิดว่า
ใช่ตรงนั้นถ้าหลังรามทำเร็วนะครับ แก้ปัญหาได้
แต่แต่ผมว่าถ้าเร็วหรือช้าผมว่าเร็วกว่าของเรานะ ถ้าจะทำ
แน่นอน
แน่นอน
มันมีอยู่แล้ว
แล้ว
คุณรวยคุณมีเงินซื้อรถ
ใช่
แล้วคุณก็มารังแกคนจนที่เดินข้างถนนเนี่ยเอามลพิษมายัดให้เขา
นะ
นะ
แล้ว
มันไม่ถูก
อาจารย์แล้วมันมีกฎหมายอะไรที่เรียกว่าคุ้มครองพวกคนจนไหม
ก็มีไงต้องอาศัยกฎหมายรัฐธรรมนูญ
จริงๆอ่ะตามหลักเลยเนี่ย ปัญหารถทั้งหมดเนี่ย จริงๆแล้วมาจากรัฐบาลทั้งหมด นะครับเรื่องรถคันแรกเนี่ยอีกสองล้านคันเนี่ยพอมีตรงนี้เพิ่มขึ้นมาแล้วเนี่ย มีความรู้สึกว่าไปไหนมาไหนลำบากขึ้น แล้วยังยังจะมีนโยบายรถคันแรกรอบสองอีกผมเพิ่งได้ข่าว